มีวัดต่างๆนะครับริมตลอดทาง แล้วก็สุดท้ายที่ไปเราจะไปวัดโบสถ์ หรือตรงเนี้ยนะครับมีวัดที่เมื่อกี้ผมบอกว่าวัด
ชวนพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ ก็มาร่วมกิจกรรมนะคะ มาทำบุญร่วมกันนะคะ ปทุมธานีใกล้ๆนิดเดียวเองค่ะ ก็เริ่มเวลาประมาณ
เพราะฉะนั้นเมื่อสวมหมวกราชการเราก็ยังอยากจะสวมหมวกราชการให้ดีที่สุด และความภาคภูมิใจของราชการที่ดีที่สุดก็คือ การเดินจากราชการไปอย่างเกษียณอายุและสง่าผ่าเผย นั่นคือความตั้งใจ intention จริงๆมีคนเคยถามผมเหมือนกันว่าแล้วหลังจากชีวิตราชการแล้วจริงๆอยากไปไหน ผมบอกว่าผมอยากสอนหนังสือ ตลอดเวลารับราชการในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย เราจะต้อง ย้ายทะเบียนบ้านมันเหมือนในอำเภอฮะ ในอำเภอก็ต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในที่บ้านพักในอำเภอในอำเภอนั้นๆเพราะการที่เราจะเป็น ผู้ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วเราบอกว่าเราไม่เป็นคนของพื้นที่นั้นมันมันไม่เหมาะสม ในอำเภอก็ต้องอยู่ในอำเภอของตัวเองต้องอยู่ในบ้านพักของในอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนกันก็ต้องย้ายทะเบียนบ้านเข้าจังหวัดนั้นๆ นะครับวันผมอยู่เชียงรายผมก็ย้ายทะเบียนบ้านจากกรุงเทพเข้าเชียงราย ย้ายจากเชียงรายมาพะเยาก็ย้ายทะเบียนบ้านพะเยามาลำปางก็ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ปทุมก็ย้ายทะเบียนบ้าน วันนี้ทะเบียนบ้านของนายณรงค์ศักดิ์ถ้าใครอยากจะเสิร์ชนะครับ เลขที่หกถนนเทศปทุมตำบลบางปรอกอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี นะครับถ้าอยู่ตรงนี้ณวันนี้เราเชื่อว่าคุณสมบัติ เป็นไปไม่ได้ นะครับอันนี้อันนี้เราเชื่อว่าคุณสมบัติเป็นไปไม่ได้แต่ผม คงไม่ตอบเองท่านไป search ดีกว่าเพราะว่าผมเห็นว่าสื่อมวลชนหลายคนก็ search ดูอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่ที่จะสมัครนะครับตรงนั้น แต่ก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆคนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนที่ พยายามจะทาบทามพยายามจะชวนหรือพยายามจะ ให้เกียรติเราในตรงนั้นเพราะผมเชื่อว่าการที่เราได้มีคนมาถามหรือมีคนแม้แต่ประชาชนกลุ่มหนึ่งก็ยังบอกว่า ให้อยากให้ผู้ว่าไปช่วย ที่กรุงเทพ ตรงนี้ถือว่าเป็นเกียรติยศอย่างสูงที่ได้รับเกียรติตรงนั้น แต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าบอกว่าผมมาอยู่ปทุมแค่สองเดือน แล้วเอ่อแล้วแล้วผมเลือกไปทำงานที่อื่นผมจะตอบพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีได้อย่างไร นะครับว่าเอ๊ะผมไม่รักคนปทุมแล้วหรือ นะครับที่ผ่านมาจะเห็นว่า เอ่อเราอยู่เชียงรายพะเยาลำปางเราทำให้พื้นที่เขาเต็มที่ วันนี้ผมเชื่อว่า ในสามจังหวัดที่ผ่านมา คนรับรักผมมีมากกว่าคนที่ไม่ชอบขี้หน้าหรือคนเกลียดผมเพราะว่า ซึ่งมันกลับกันนะครับสำนวนเราบอกว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อโดยปกติแล้วเราทำอะไรก็จะมีคนไม่ชอบขี้หน้าเยอะแยะ แต่ผมเชื่อว่าในสามจังหวัดที่ผ่านมามีคนรักมากกว่า เราถือว่าเราเป็น ความภาคภูมิใจของตัวเราเองแล้วเกียรติยศของครอบครัวแล้ววันนี้มาอยู่ปทุมถ้าถามคนปทุมจริงๆ ผมก็เชื่อว่าเขาก็เห็นความแตกต่าง ผมก็เชื่อว่าเขาอยากให้แผนที่เราคิดอยู่บรรลุวัตถุประสงค์เขาก็คงอยากให้ผมเป็นผู้ว่าปทุมต่อ นะครับอันนี้ ผมเชื่อว่าถึงแม้ไม่ใช่คำตอบแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนคงตีความได้นะครับ
Intention ในการที่จะเป็นผู้ว่ากทมเหรอคะ
เอาก็ตอบแล้วเนาะว่า ในส่วนของตรงนี้ คุณสมบัติไม่ได้แล้วก็จริงๆแล้วก็คือว่า ถ้าถ้าถามตรงๆถามว่า ใน พื้นที่กรุงเทพมหานคร งาน ซับซ้อนกว่าไหม งานยากกว่าไหมผมก็มองว่าซับซ้อนกว่า แต่เป้าหมายของทุกคนที่ไม่ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดหรือผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็คือการทำให้ประชาชน ที่เราเป็นคนดูแลได้มีความสุข